สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำส้มเนื้อวัวสูตรครูกนกนะคะ ใช้เนื้อวัวสันนอกค่ะ ทำนิดเดียวค่ะ ครูใช้แค่หนึ่งขีดนะคะ ใช้กระเทียมประมาณ หนึ่งถึงสอง หัวใหญ่นะคะ เกลือหยิบมือเล็กๆ ข้าวเหนียว ปั้นเล็กๆ เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ เนื้อวัว จริงๆใช้สันในจะอร่อยนะคะ แต่ครูมีแค่สันนอก เครื่องปรุงครบแล้ว กระเทียมเกลือ ข้าวเหนียว เราก็มาหั่นเนื้อวัวบางๆ สับให้ละเอียดค่ะ ที่เราหั่นเนื้อวัวก่อนนี้เพื่อที่เราจะได้สับง่ายนะคะ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่ๆ เราก็สับยากลำบาก ต้องหั่นชิ้นบางๆค่ะ เล็กๆจะสับละเอียดง่าย นะคะ สับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมเครื่องปรุงเราเลยค่ะ ข้าวเหนียวสุก กระเทียม เกลือนะคะ เกลือ เกลือหยิบมือเล็กนะคะ กระเทียมถ้าจะให้อร่อยนี้จะใช้กระเทียมกลีบเล็กค่ะ โขลกกระเทียมเบาๆนะคะ โขลกแบบหยาบๆไม่โขลกละเอียดค่ะ คลุกเกลือกระเทียมใส่เข้ากับเนื้อเลยนะคะ ขยำเนื้อให้เข้ากับกระเทียมและเกลือให้เหนียวหนึบเลยค่ะ ช่วงนี้เรายังไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ เมื่อเหนียวได้ที่ข้าวเหนียวจุ่มน้ำแล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำให้เหนียวเลยค่ะ ให้เกลือกระเทียม ข้าว แทรกเข้าไปในเนื้อวัวนะคะ เหนียวหนึบได้ที่นะคะ แสดงว่า ส้มเนื้อวัวเรา เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครูไม่มีใบตองก็เลยบรรจุใส่กล่องนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ถ้าอากาศร้อนๆวันเดียว ส้มเนื้อวัวก็เป็นแล้วค่ะ ก็จะมีรสชาติอร่อยแล้ว แต่ถ้าอากาศเย็นโดยเฉพาะหน้าหนาว ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันจึงจะอร่อย เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เนื้อวัวสันในสันนอก กระเทียมเกลือข้าวเหนียว แค่นี้เราก็มีอาหารไว้รับประทานที่บ้านแล้วค่ะ เป็นการแปรรูปแบบหมักดอง สวัสดีค่ะ